อุปกรณ์กีฬาต่อไปนี้เก็บอยู่ที่ใด ลูกเทนนิส เก็บอยู่ที่ใดคะ ดูว่าเหมือนกับภาพใด เหมือนกับภาพนี้นะคะ ก็คือเก็บอยู่ที่ไหนคะ เก็บอยู่ชั้นบน ชั้นบนมีข้างซ้าย ตรงกลาง ข้างขวา ก็คือเก็บอยู่ชั้นบน ตรงกลางนะคะ ลูกเทนนิสเก็บอยู่ชั้นบน ตรงกลาง